อาย วราไพรินทร์นักแสดงสาวทายาทพันล้าน เก่งโปรไฟล์ดีครบเครื่อง จนหนุ่มๆไม่กล้าจีบ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่หายหน้าจากจอทีวีไปนานมากสำหรับอาย วราไพรินทร์ธนวริศพร หรือที่ทุกคนจะรู้จักเธอในบทบาทบีบี กับละครสงครามนางงาม ที่ตอนนี้ได้ไปทำธุรกิจส่วนตัว และช่วยที่บ้านดูแลกิจการพันล้าน ล่าสุดสาวอายได้โพสต์รูปผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่าว่าที่วิศวกรสาว อดีตความหวังของพ่อ เป็นอะไรก็ได้ที่ลูกอยากจะเป็น ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยที่สุด ความภูมิใจของพ่อคืออยากเห็นลูกเป็นคนดี พ่อกล่าว กราบเลยฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้อายได้ให้สัมภาษณ์ในสำนักข่าวดัง ว่าเคยมีหนุ่มมาจีบทั้งดาราในวงการและนอกวงการที่เคยมา แต่มาแบบที่ไม่ชอบเท่าไหร่ และก็มีหนุ่มๆที่ไม่กล้ามาจีบเช่นกัน เพราะสไตล์การใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนใคร และมัวแต่ทำงานหนัก และไม่ได้โฟกัสกับความรัก เพราะสนุกกับการทำงาน แต่ถ้ามีคนดีๆเข้ามาก็ค่อยว่ากันอีกที